โอ้ยผลไม้นอก อืมอยากกินอยากกิน อ่าใครจะเอา เฮียงก้าก่อน อ่ะ น้องสมจี๊ดไปแล้ว สมจี๊ด อืมอร่อย อืมเอาอีกไหม เอาไหม เป็นไง หืม รสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม เอาอีกไหม มาแล้วมาแล้วพี่เองกามาแล้ว อ่ะอืม อืมต้องออกไปกิน อ่ะอ่ะ อืมอืม น้องสมจี๊ดว่าไง อร่อยไหม อ่ะ เงียบอ่ะ เองกล้ามายัง มาแล้วมาแล้ว อ่ะเองกล้า อ่ะมีมารยาท ออกไปกินข้างนอก อ่ะกับน้องสมจี๊ด